พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความว่า
สวัสดีค่ะ
สุลต่านไฮซัม บินตอริกแห่งโอมานกรุงมัสกัต
วันนี้วันที่สิบแปดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ
ในโอกาสวันชาติของรัฐสุลต่านโอมาน
พ่อกินข้าวเย็น
หม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดี เพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง
เออเก่งมากเลยเออ
และทรงพระเกษมสำราญ
อะไร
ทั้งเพื่อความผาสุกร่มเย็น
อะไร
และความวัฒนาถาวรของประเทศและประชาชนชาวโอมาน
เอียงเหรอ่ะ เอียง เอียง เอียง
ความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับรัฐสุลต่านโอมาน
เอออ่ะโอเคโอเค
ได้พัฒนาและเจริญงอกงามตลอดหลายปีที่ผ่านมา
พ่อกินข้าวเย็น จะหมดชามแล้ว
โดยเฉพาะในด้านการค้า การลงทุนและการท่องเที่ยว
จะหมดชามแล้วเออเออ
หม่อมฉันเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่า ประเทศของเราทั้งสองจะสร้างโอกาสเพิ่มขึ้น
สวัสดีค่ะ
เพื่อส่งเสริมความร่วมมือระหว่างกันในด้านอื่นๆ
พ่อกินข้าวเย็นนะคะวันนี้วันที่สิบแปด
ไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตรอุตสาหกรรมหรือพลังงาน
พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้น เพื่ออนาคตอันรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายต่อไป
เออเก่งมากเลย
พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
พ่อกินข้าว อุ๊ย
ให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐลัตเวีย ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐลัตเวีย ซึ่งตรงกับวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อู้จะหมดชามแล้ว
ความว่า
จะหมดชามแล้ว
เจ้าหญิงเอ็ดการ์ โรเควิช
จะหมดชามแล้วโอ้เก่งมากๆเออเก่งมากๆอืม
ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐลัตเวียระบุว่า ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐลัตเวีย ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริง และขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพระ
อืม อืม อืมอืมเอียงอีกแล้ว
สมบูรณ์แข็งแรง และประสบแต่ความสุขสวัสดี และขอให้ประเทศและประชาชนชาวลัตเวีย
อ่ะเดี๋ยวเช็ดปาก เช็ดปากเช็ดปาก
มีความร่มเย็นเป็นสุขและความก้าวหน้ารุ่งเรือง
เช็ดปาก
ในช่วงเวลาแห่งความศตวรรษแห่งความสัมพันธ์แห่งการทูตที่ดีต่อกัน
กินคำนี้ก่อนเดี๋ยวเช็ดปาก เดี๋ยว
สัมพันธไมตรีอันดีระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐลัตเวียได้พัฒนาและเจริญงอกงามมาอย่างเข้มแข็ง
เช็ดปากให้พอ เดี๋ยวหยุดก่อนเช็ดปาก เออโอเคเออ
โดยทั้งความร่วมมือระหว่างกันในกิจการหลากหลายด้าน โดยเฉพาะในด้านการค้าการท่องเที่ยว
จะหมดชามแล้วค่ะจะหมดชามแล้วค่ะเก่งมากๆเลยโอ้โห
การศึกษาและการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม ก็กำลังรุดหน้า ขอให้ท่านมั่นใจได้ว่าประเทศไทยยังคงมุ่งมั่นที่จะร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับสาธารณรัฐลัตเวีย
เออเก่งอ่ะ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 เออหมดแล้วจะหมดแล้ว
เพื่อสร้างเสริมความเป็นหุ้นส่วนที่กำลังเพิ่มพูนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เพื่อประโยชน์สุขเป็นอเนกประการ
<laughs> อาหารมื้อเย็นของพ่อจะหมดชามแล้ว
และความก้าวหน้าของประเทศเราทั้งสองสืบไป พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ
<laughs>
พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
อืมโอเค
ที่เก้ากราบสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชกรณียกิจดังนี้
เรียบร้อย อุ้ย อ่ะพอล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 ะ
เก้านาฬิกา
อ่าหมดละหมดละหมดละมามาโอเค
เก้าเก้า
อาจารย์วางแล้วนะ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เอ้ ย
เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันเทคโนโลยีจุลจอมเกล้าสามสิบห้า
เก่งมาก
มีระเบียบวาระอาทิ
บ๊ายบาย
การรับทราบผลการตรวจประเมินคุณภาพ